ชิดจอรอดูมาร่วมอวยพรวันเกิดย้อนหลังให้นางเอกพีพีพัชยาจากละครสาวน้อยอ้อยควั่นมีความสุขมากๆ พระเอกคู่ขวัญแอมพีรวัตรพร้อมเพื่อนนักแสดงและผู้ประกาศข่าวจากรายการสนามข่าวเจ็ดสีร่วมเซอร์ไพรส์ให้กับพีพีด้วยล่ะครับ พร้อมกันนี้แอมพีพีเป็กกี้และสองสาวตัวร้ายพึ่งและขวัญก็ฝากคำขอบคุณทุกกระแสตอบรับมาด้วยล่ะครับ
กระแสการตอบรับนะคะ จากพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งในประเทศและประเทศเพื่อนบ้าน ดีดีคุณขา
ถึงขั้นจะดักตบกันเลยทีเดียว
คุณผู้ชมทางบ้านถ้าอยากโหลดตอนนี้โหลดได้แล้วนะ
ครับผมนี่ไม่อยากจะโชว์นะฮะ
เป็นเสียงรอสายได้เลยเหรอ
ได้มี intro จะมาแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เสียดายชุดบอกตรงแต่ต้องทำ พร้อม โบราณกล่าวไว้สองคนหญิงชาย
เป็นผัวเมียกัน
ฝากติดตามชมละครเรื่องสาวน้อยอ้อยควั่นนะคะ แล้วก็ฝากพวกเราด้วยทุกคนค่ะ
เย่